ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวสารสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและติดตามกีฬาอีกครั้งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 ที่กำลังเข้มข้น โดยในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เพิ่งแข่งขันครบ 2 นัดทุกทีม ในรอบนี้เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ก่อนจะไปอัปเดตผลการแข่งขันและตารางคะแนนกลุ่ม E และกลุ่ม F ซึ่งเป็นข้อมูลณเช้าของวันที่ 7 ตุลาคม 2565 พร้อมเช็คโปรแกรมล่าสุด ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Dee TV ทั้งทาง YouTube และ Facebook เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ทีมนักตบลูกยางสาวไทยไม่มีโปรแกรมลงสนามแข่งขัน ได้หยุดพัก 1 วันนะคะ โดยในวันนี้ค่ะ 7 ตุลาคม 2565 ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีนัดลงสนามเป็นนัดที่ 3 ในรอบนี้ พบกับทีมชาติเซอร์เบีย ซึ่งในรายการนี้ยังไม่แพ้ใครเลยค่ะ มีคะแนนสะสมอยู่ 20 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F และการันตีเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว ส่วนทีมชาติไทยล่าสุดพ่ายให้กับทีมชาติเยอรมันไป 1-3 เซต มี 10 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 6 ของกลุ่ม แม้ว่าโอกาสเข้ารอบต่อไปจะน้อย แต่แอดมินคิดว่าวันนี้แฟนๆกีฬาจะได้ชม และเชียร์เกมที่สนุกแน่นอนค่ะ ติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันได้ทางช่อง Workpoint ช่องหมายเลข 23 นะคะสำหรับผลการแข่งขันนัดที่ 2 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นช่วงดึกของเมื่อวานนี้จนถึงเช้าของวันนี้ค่ะ มีการแข่งขันทั้งหมด 2 คู่ เป็นการแข่งขันของทีมในกลุ่ม E ค่ะ คู่แรกทีมชาติบราซิลลงสนามพบกับทีมชาติเปอร์โตริโก จบการแข่งขันทีมชาติบราซิลเอาชนะไป 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-11 25-13 และ 25-15 คู่ต่อมาเป็นการแข่งขันของทีมชาติจีน ลงสนามพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะ โดยคู่นี้ต้องสู้กันถึง 5 เซต ก่อนที่ทีมลูกยางสาวจากประเทศจีนนะคะ จะเฉือนชนะเจ้าภาพร่วมในครั้งนี้ไป 3-2 เซต ด้วยคะแนน 22-25 25-21 25-15 18-25 และ 15-12 และหลังจบการแข่งขันค่ะ เช้านี้ 7 ตุลาคม 2565 อันดับคะแนนล่าสุดกลุ่ม E ค่ะ อันดับ 1 ยังเป็นของอิตาลีค่ะ แข่ง 7 นัด ชนะ 6 แพ้ 1 มี 19 คะแนน อันดับ 2 ค่ะ ทีมชาติจีน แข่ง 7 ชนะ 6 แพ้ 1 มี 17 คะแนน อันดับ 3 ค่ะ หลังชนะมาเมื่อคืนนะคะ ทีมชาติบราซิล แข่ง 7 ชนะ 6 แพ้ 1 มี 17 คะแนน อันดับ 4 ทีมชาติเบลเยียมค่ะ แข่ง 7 ชนะ 5 แพ้ 2 มี 15 คะแนน อันดับ 5 ค่ะ ทีมชาติญี่ปุ่น แข่ง 7 ชนะ 5 แพ้ 2 มี 15 คะแนน อันดับ 6 เนเธอร์แลนด์ มี 13 คะแนน อันดับ 7 และ 8 เป็นของเปอร์โตริโกและอาร์เจนตินาค่ะ สำหรับในกลุ่ม F นะคะ แข่งครบ 7 นัดไปแล้ว ทีมชาติเซอร์เบียค่ะ มีคะแนนสะสมมาเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม 20 คะแนน อันดับที่ 2 ค่ะ ตุรกีมี 17 คะแนน สหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับที่ 3 ค่ะ มี 15 คะแนน อันดับ 4 ทีมชาติโปแลนด์มี 13 คะแนน อันดับ 5 ทีมชาติแคนาดาค่ะ มี 11 คะแนน อันดับ 6 ทีมชาติไทย 10 คะแนน อันดับ 7 ทีมชาติโดมินิกัน 11 คะแนนค่ะ และอันดับ 8 เยอรมันมี 10 คะแนนค่ะ วันที่ 7 ตุลาคม 2565 ทั้งกลุ่ม E และ F นะคะ จะเริ่มแข่งขันนัดที่ 3 ในรอบนี้ โดยเวลาประมาณ 19:15 น.จะเริ่มแข่งขันเป็นคู่แรกค่ะ โดยทีมชาติญี่ปุ่นจะลงสนามพบกับทีมชาติเปอร์โตริโก 20 นาฬิกาค่ะ ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบีย 20:15 น.ค่ะ อิตาลีจะลงสนามพบกับอาร์เจนตินา 20:30 น.สหรัฐอเมริกาจะลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี เวลาเที่ยงคืนค่ะ โดมินิกันจะลงสนามพบกับเยอรมนี 1:15 น.ค่ะ ทีมชาติบราซิลจะลงสนามพบกับเนเธอร์แลนด์ 1:30 น.ค่ะ ทีมชาติโปแลนด์จะลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดา และแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ สามารถร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยได้ทั้งช่อง Workpoint ทั้งระบบฟรีทีวีและออนไลน์แพลตฟอร์ม YouTube และ Facebook ค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังสามารถติดตามผลการแข่งขันพร้อมอัปเดตข่าวต่างๆ ตลอดรายการได้ที่ช่อง Dee TV เช่นเคยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 ล่าสุด เก็บมาฝากจาก Dee TV ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ